หลายคนสงสัยทำไมมอนิเตอร์ต้องมีจอธรรมดากับจอเกมมิ่ง
คลิปนี้เราจะมาหลอกให้ฟังว่าจอ 2 จอนี้มันต่างยังไง ในรายการ Banana Gaming Gamer สวัสดีครับ
BaNANA Gaming GAMER สวัสดีครับผมแม็กซี่ทีกรูครับ
ผมจอห์นวากเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจอเกมมิ่งกันหน่อย
ใช่
ว่าทำไมเดี๋ยวนี้หลายค่ายหลายแบรนด์ที่ผลิตจอถึงผลิตจอเกมมิ่งออกมา
ใช่
ในเมื่อจอธรรมดามันก็ใช้ได้เพราะว่าคุณแม็กซี่
ก็จอมันก็มีมานานแล้วอะทำไมเดี๋ยวนี้จะมามีจอเกมมิ่งขึ้นมา
ทำไมต้องมีแยกประเภท บางทีเดินเข้าร้านบานาน่า
อ่า
จอวางเพียบเลยเดี๋ยวมีจอเกมมิ่งเดี๋ยวมีจอธรรมดาเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น
อ่า
ซื้อไม่ถูกเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกให้ฟังว่าจอเกมมิ่งมันดียังไงอย่างผมถามคุณแม็กซี่ก่อนว่ามีปัญหาอะไรไหมเวลาแบบเล่นจอธรรมดาอย่างเงี้ยเคยเจอปัญหาอะไรบ้าง
อ่า คือผมชอบเล่นเกมพวกเกมยิงบ้างหรือเกมต่อสู้อะไรเงี้ยนะตามปกติตอนยังไม่มีอะไรนะมันก็ธรรมดาทั่วไปแต่พอไปถึงจุดปะทะเท่านั้นแหละ
เดินเรื่อยๆโอ้โหปะทะ monster ดิ
ปะทะกับเมียครับผม <laughs> เวลาถึงจุดที่มันต้องยิงกันหรือว่าต้องสู้กับ
อ๋อ
monster มีเอฟเฟกต์ระเบิดมีการยิงกันอะไรเงี้ยทีนี้ภาพจะเริ่มแบบกระตุกช้าแล้วช้าก็ทำให้เราเสียจังหวะ
ส่วนของผมเนี่ย
อ่า
ผมแค่เล่นเกมฟีฟ่าเอาแรดฟอร์ดเนี่ยลากเข้าไปยิง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
บอลแม่งฉีกคุณแม็กซี่
ฮะ
คือเห็นมันจังหวะบอลจริงๆมันควรจะแบบพิ้วๆสวยๆไหมพุ่งเข้าโกลสวยๆใช่ไหม
อ่า
อันนี้เป็นบอลแบบเป็นหลายๆลูก
กรรมการเป่าหยุดไหมมีคนเอาบอลเข้ามาบอลเข้ามา
ไม่ ใช่เกี่ยวกับกรรมการ
เอาไม่เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวกับการแสดงผลของภาพ frame rate อ่ะมันแสดงผลไม่ทันนอกจากการเล่นเกมอย่างผมเนี่ยทำงานกราฟิกทำงานตัดต่อปัญหานี้ก็เคยเจอเหมือนกันเมื่อใช้จอธรรมดา
อ่า ใช่ใช่ ยังไงครับ อ่า
เวลาผมทำงานอย่างเงี้ยผมจะนั่งอย่างงี้ใช่ไหมมองแบบปกติใช่ไหม
อ่าอ่า
มุมมองแล้วผมทำงานอย่างเงี้ยลูกค้ามาตรวจงานก็จะมายืนอยู่ข้างๆผมมุมมองเขาจะแบบมุมจากมุมสูงเข้ามาเป็น top view ลงมาแล้วเขาจะบอกว่าเอ้ยพี่ว่าสีมันเพี้ยนตรงเนี้ยดูที่หลังว่าการมององศาที่ต่างกันนะถ้าเป็นจอธรรมดามุมมองจะไม่เหมือนกันซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกทุกอย่างเลยว่าไอ้ปัญหาที่เราเคยเจอกันจอเกมมิ่งมันจะขจัดปัญหานี้ได้อย่างไร
อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่า โอเค ใช่บอกเลยว่าผมเนี่ยตอนแรกก็สงสัยแต่ตอนนี้หายสงสัยแล้ว
อ๋อแสดงว่าคุณแม็กรู้มานานแล้ว
สคริปต์มันมีเขียน <laughs> เริ่มกันเลยไหม
<laughs> ข้อแรกครับจอเกมมิ่งที่เราเห็นตั้งสวยอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นจอที่มีความละเอียดภาพสูงมากๆถ้าอย่างที่เรารู้กันจอปกติ resolution เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ
อ่า ก็
1920 x 1080
ถ้ายุคนี้ก็จะเป็น Full HD
เรียกว่า Full HD
อ่า
เดี๋ยวนี้ค่ายเกมอ่ะมันไม่ได้ทำออกมาแค่แบบ 1920 1080 ไง
อ่า
มันออกมาเป็น 2K
อ่า
4K
4K กันแล้ว
ยิ่งดูหนังเดี๋ยวนี้อเมริกาเนี่ยแม่ง 8K ไปแล้ว
8K ไปแล้วเหรอ
ใช่ แล้วจอเดี๋ยวนี้จอเกมมิ่งอ่ะก็เลยผลิตออกมาให้มันแบบความละเอียดสูงขึ้น และยิ่งจอเกมมิ่งสมัยเนี้ยที่มันเป็น 2K 4K เนี่ยมันก็จะเริ่มขนาดจอตั้งแต่ 20 นิ้วขึ้นไปเอาจริงๆ ถ้าเป็นจอเกมมิ่งที่ดีๆนะ ผมว่าจะเริ่มสตาร์ทที่ตั้งแต่ 24 27
24 นิ้ว 27 นิ้วขึ้นไป
เออใช่นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมจอเกมมิ่งถึงดีกว่าจอธรรมดา
นั่นก็คือความละเอียดที่แบบละเอียดสูงกว่าเยอะเลยทีนี้มาถึงข้อที่
ใช่ ถูกต้อง
2 บ้างคุณจอห์นวักก็คือว่าจอเกมมิ่งเนี่ยจะเป็นจอในแบบ IPS
มันยังไง IPS
เท้าคางกันนิดนึงเท้าคางกันนิดนึงนะฮะ
เท้าความเท้าความ
เท้าความ <laughs> ต้องบอกว่าจอสมัยก่อนที่เป็นจอปกติทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นจอในแบบ
อ่า อ่าอ่า
TN หรือ VA ซึ่งจอ
อ่า
2 แบบนี้จะเป็นอย่างที่คุณจอห์นวากเล่าตอนต้นรายการเลยก็คือว่าเวลาเรามองในมุมเฉียงๆเนี่ย
อืม อ๋อ อ่า
การแสดงผลสีหรือภาพเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไปทันทีคือจอปกติทั่วไปเนี่ยจะมีมุมมองการมองอยู่ประมาณ
อ๋อ
170 องศา
แล้วมันต่างจากจอเกมมิ่งยังไงคุณแม็กซี่
อย่างที่บอกด้วยความที่จอเกมมิ่งเนี่ยเป็นระบบ IPS
อ่า
ซึ่งย่อมาจาก In Plane Switching เนี่ย
อ่า
การมองในองศาต่างๆเนี่ยมันจะให้สีและภาพที่ไม่ผิดเพี้ยนใดๆเลย
อ่า อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วไงต่อคุณแม็กซี่
คุณภาพสีที่มันแสดงออกมาอยู่ในคุณภาพสูง จอแบบ IPS เนี่ยให้ค่าสีที่ใกล้เคียงกับ Adobe RGB ถึง 97% เลย
โอ้ถ้าพูดถึง Adobe เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพวก Photoshop Illustrator หรือแม้แต่คนที่ถ่ายรูปก็
ใช่ใช่
Lightroom คนพวกเนี้ยทำงานอ่ะต้องใช้ค่าสีที่ตรงกับที่เราถ่ายมามากที่สุดไม่ใช่ถ่ายมาสีนี้
ใช่นี่คน
export ไปอีกสีหนึ่ง
<laughs>
แล้วผมเห็นเมื่อกี้ข้างกล่องบอกว่ามันมี response time
จอ IPS จะมี response time ที่ต่ำ
ต่ำมาถึงค่าของสีแหละ
ใช่
response time มันคืออะไรกันแน่
response time เนี่ยถ้าแปลกันตรงตัวเลย คือว่าอัตราการตอบโต้เราพูดถึงสีใช่ไหมมันก็คืออัตราการแสดงผลของสี
การเปลี่ยนสี
การเปลี่ยนสีเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ gray to gray จนถึง black to white
อ๋อ
มันวัดเป็น millisecond ก็คือมิลลิวินาที
มันก็คือ
1 ในล้านวินาทีซึ่งมันจะเร็วมาก
เออ
ดังนั้นเนี่ยค่า
อ๋อ
response time อย่างที่ผมบอกเนี่ยยิ่งต่ำยิ่งดี ตัวนี้เนี่ยมีค่า response time อยู่ต่ำเพียงแค่1 millisecond เท่านั้น
โอ้นี่แทบจะต่ำสุดแล้วนะ
เรียกว่า
อันนี้ผมพูดตามความเข้าใจเขาคือการเล่นเกมบางทีอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนสีถูกไหมจากสีดำไปสีนู่นสีนี่
ครับ ใช่ใช่
ยิ่งสีเปลี่ยนเร็วเท่าไหร่
มันก็ยิ่งดี
ใช่ มันก็จะไม่เห็นการเหลื่อมของสี
ก็ลองคิดสภาพสมมุติเราอยู่ในถ้ำใช่ไหม
อ่า
เราก็เดินออกไปข้างนอก
อืม
เนี่ยจากมืดก็ต้องเป็นสว่างใช่ไหมนั่นแหละคือการเปลี่ยนสีของการ
อ่า อ๋ออ่ะข้อ3คุณแม็กซี่
ครับผมต่อกันเลย
ข้อ3คือจอเกมมิ่งสมัยใหม่เนี่ยมีเทคโนโลยีในการลดการเหลื่อมของภาพ ซึ่งไอเทคโนโลยีการลดความเหลื่อมของภาพเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกอย่างตอนแรกแหละที่เล่นฟีฟ่าแล้วบอลมันเหลื่อมๆมันที่ผมบอกอ่ะ
ครับ อาการนั้นคืออาการนั้น
การนั้นแหละซึ่งจอสมัยเนี้ยมันมีเทคโนโลยีคือที่เรียกว่า G-Sync และ FreeSync
ทำไมมีสองอันน่ะ
เทคโนโลยี2อันเนี้ยจริงๆแล้วผมบอกเลยว่า
ไม่ต่างกัน
ไม่รู้ครับ
ทุยทุยทุย รู้สิครับแม่หยอกหยอก
รู้ ยอเย็นซึ่ง2เทคโนโลยีเนี่ยที่เรียกว่า G-Sync และ FreeSync เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นระบบเดียวกันการลดการเหลื่อมภาพเหมือนกันแต่ที่มันเขาเรียกต่างกันเพราะแบรนด์ของการ์ดจอคือจอสมัยเนี้ยมันมีแบรนด์การ์ดจอที่คอยทำเทคโนโลยีให้
ครับ ใช่
อย่างของ NVIDIA ก็ทำ
ไม่เกี่ยว
G-Sync ตอนนี้ LG เป็น G-Sync อะไรอย่างงี้ส่วน AMD
AMD
ก็ทำ FreeSync
FreeSync
ก็อย่างที่บอก 2ตัวนี้คือการที่ใช้เทคโนโลยี2อันนี้มันทำให้การเล่นเกมคุณน่ะ
มันคือเทคโนโลยีเดียวกัน
smooth มากขึ้นลดอาการฉีกขาดของกราฟิกซึ่งอาการนี้เขาเรียกว่า Screen Tearing Effect
Screen Tearing Effect อ๋อโอเค
คือการที่ frame rate ของการ์ดจอ สมมติคุณแม็กซี่ใช้จอ โคตรแรงเลย
อ่า
ส่งภาพมาได้ 100กว่า
อืม
frame rate
อ่า
ส่งมาที่จอแต่ดันใช้จอธรรมดาในการเล่นเกม
ใช่
จอก็รับได้แค่ 60 frame rate ถูกไหมประมาณเดี๋ยวนี้มันก็เลยเกิดการที่แบบว่าไม่สมดุลกัน
อ่าใช่ใช่
ส่งมา100 กว่ารับได้แค่ 60 ภาพมันเลยมีการฉีกการเหลื่อมไอ้เทคโนโลยีตัวเนี้ยมันจะปรับความสมดุลให้หาตรงกลางให้ว่าจอนี้รับได้ประมาณแค่นี้แหละ
อืม อ๋อ อ่าอ่า อ่า จะเป็นตัวคอยจัดการให้ว่าแบบปุ๊บมาขนาดนี้
ถูกต้อง ให้มัน smooth ไม่เกิดการฉีกขาดของภาพ
ไม่ใช่ฉีกขาดของอวัยวะอะไรเงี้ย
หลายคนถามว่าอ่ะแล้วถ้าผมใช้จอที่มี G-Sync ผมจำเป็นต้องใช้การ์ดจอของ NVIDIA ด้วยไหมบอกเลยว่าจำเป็นเพราะมันจะได้แสดงผลที่ตรงกัน
จำเป็นเหรอ ยิ่งใช้ระบบที่มันรองรับซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่
มันก็จะดีขึ้นไปอีก
แต่อนาคต
เป็นยังไงฮะ
ได้ข่าวว่าไม่แน่ มันจะมีระบบ compatible ในการปรับว่าค่ายแดงใช้ของ G-Sync ค่ายเขียวใช้ FreeSync
อ๋อ
อนาคตอาจจะมีแต่ตอนนี้แนะนำว่าใช้การ์ดจอรุ่นไหนก็ใช้เทคโนโลยีอันนั้นเถอะ
อะไร ข้อที่4เนี่ยก็คือจอเกมมิ่งเนี่ยจะเป็นจอที่มี refresh rate ค่อนข้างสูง
Refresh rate ไอ้ refresh rate นี่มันคืออะไรกันแม็กซี่
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วก็ได้ คือจอที่คุณเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจอทีวีหรือจอมอนิเตอร์อะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีการกระพริบหน้าจออยู่ตลอดเวลานะ
สังเกตว่าถ่ายวิดีโอจอมันมีเป็นแบบเป็นเส้นๆ
ใช่ เป็นเส้นๆเป็นกระพริบซึ่งตาเปล่าจะมองไม่เห็นแต่ว่าทุกจอที่
กระพริบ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 อยู่ มองไม่เห็น
run อยู่เนี่ยจะมีการกระพริบตลอดเวลา ซึ่ง refresh rate ก็คือตรงนี้แหละครับก็คืออัตราการกระพริบหน้าจอ
อ๋อผมเคยได้ยินว่ายิ่งจอ refresh rate ต่ำๆยิ่งทำลายตาเราเพราะมันกระพริบเยอะถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ซึ่งถ้าเป็นจอปกติทั่วไปอย่างที่บอกว่า refresh rate จะอยู่ประมาณ 60 Hz จอมอนิเตอร์ที่เอามาเล่นเกม refresh rate ไม่ควรจะต่ำกว่า 120 เดี๋ยวนี้ได้ข่าวมีถึง 200 แล้ว
โอ้แล้วไอ้ความสูงของ refresh rate เนี่ย120 เฮิร์ตซ์144 เฮิร์ตซ์มันต่างกันยังไง
อธิบายให้ฟังง่ายๆเลย refresh rate เนี่ยตัวเลขยิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ยมันหมายความว่าสมมติ 144 Hz ใช่ไหมนั่นคือจอเนี่ยสามารถแสดงผลพิกเซลได้ 144 เฟรมต่อวินาที
อ๋อคือการวิ่งของ frame rate นั่นแหละ
ใช่ อัตรา refresh rate เนี่ยจะมาแก้ปัญหาที่หลายๆคนเจอก็คือว่าอาการ frame rate ตก เวลาเราเล่นเกม Open World Map ใหญ่ๆใช่ไหมเข้ามาในเกมเนี่ยมีต้องโหลดภูเขาโหลดต้นไม้โหลดถนนอย่างเงี้ยถ้า frame rate ตกก็คือมันจะมาทีละอันภูเขาจะมาก่อนปั๊บต้นไม้มาถนนมา
ใช่
ถ้าคุณใช้จอที่มีอัตรา refresh rate สูงเนี่ยทุกอย่างจะมาพรึบเร็วมากก็ถ้าใช้ร่วมกับ
เพราะฉะนั้น
G-Sync FreeSync ก็ยิ่งเนียนเข้าไปใหญ่
และนี่แหละครับคือ4เหตุผล
สี่เหตุผลที่ทำไมจอมอนิเตอร์เนี่ยถึงต้องแยกเป็นธรรมดาและ gaming เหตุผลว่าทำไมเกมเมอร์จึงควรเลือกใช้ gaming monitor ดีกว่าพูดมาถึงตรงนี้เนี่ย
ชักแม่น้ำมา 4-5 สาย
สี่ห้าสายเหตุผลทุกอย่าง
มาจบบนที่เราจะขายของนั่นเอง
เราจะขายของกันแล้วนะ
<laughs> ถูกต้องที่วางอยู่ตรงหน้าเราวางตั้งแต่ต้นแล้ว
ใช่
คือจอเกมมิ่ง
จอ LG Ultra Gear Gaming Monitor GL850
เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของไอตัวจอ LG Monitor GL850 หน่อยคุณแม็กซี่ข้อแรกอะไรคุณแม็กซี่
ข้อแรกก็คือจอเกมมิ่งเนี่ยยิ่งใหญ่เมื่อยิ่งดี จอ LG ตัวเนี้ยมีขนาดใหญ่ถึง 27 นิ้ว ใหญ่ไหมล่ะ
ไอเรา 5-6 นิ้วมันก็ใหญ่นะ แล้วระบบเป็นอะไร
ไหน ระบบเนี่ยจะเป็นแบบ 2K
ซึ่งจอ 27 นิ้วเนี่ยมันเหมาะกับการแสดงผลแบบ 2K
คือ 4K ผมแนะนำเป็นพวกทีวีเล่นเกมคอนโซล แต่ถ้าเกิดเล่นเกมคอมนะ แบบที่ต้องจ่อหน้าอย่างนี้นะ 27 นิ้วเนี่ยกำลังโอเคเลย
ดี โอเค จอนี้ใช้ panel แบบ IPS IPS ว่าดีแล้วนะ เป็น Nano IPS Quad HD ขนาด
ฮะ
27 นิ้ว
นาโน นี่ใช่ปีกแมนยูที่เคยเล่นอยู่สองสาม
ใช่แล้วนานี่ที่พิวๆถุย
ลุย <laughs> ถ้าขึ้นชื่อว่านาโนเนี่ยเล็กธรรมดาไม่ได้นะต้องเล็กและดีด้วย Nano IPS Quad HD
ข้อต่อไปคุณแม็กซี่
ข้อต่อไปก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าจอตัวนี้นะครับมีอัตรา refresh rate ที่สูงถึง 144 Hz
คือ LG เนี่ยเป็นเจ้าแห่งการทำจออยู่แล้ว 2K 4K 8K มันทำหมด แล้วก็ที่สำคัญคือมี response time 1 millisecond
1 millisecond อย่างที่บอก
Gray to Gray ด้วยนะ ถ้ายิ่ง Gray to Gray เนี่ยน้อยแต่ยิ่งดีกว่า Black to White ที่น้อย พูดง่ายๆคือถ้า Gray to Gray 1 millisecond Black to White 1 millisecond Gray to Gray ดีกว่า
ดีกว่า
นอกจาก response time แล้ว อย่างที่บอกมีระบบป้องกันการเหลื่อมของภาพ ไอ้ตัวนี้เป็นระบบ G-Sync บ้านใครใช้การ์ดจอ
ครับผม
NVIDIA จัดเลยตัวนี้
ตัดตัวนี้ไปเลย
เล่นเกมลื่นๆ
นะฮะ
นอกจากมี G-Sync ของ NVIDIA แล้ว เรื่องสี หลายคนบอกว่าซื้อจอเกมมิ่งมันไม่ใช่จะเล่นแต่เกม
ข้อ
มันจะเอาไปทำงานด้วย อย่างที่คุณแม็กซี่บอกว่าจอที่ดีควรจะมีค่า Adobe RGB
90% ขึ้นไป
97% จอตรงนี้นะครับ มีค่าสีสเปกตรัมในช่วง DCI P3 98% ถือว่าสูง สูงยังไง สูงกว่า sRGB ที่ 100% น่ะ สูงกว่า 35% ซึ่งเหมาะกับการเล่นเกมและการทำงานอย่างยิ่ง พูดถึงความสามารถรวมๆไปแล้ว เดี๋ยวดูดีไซน์บ้างดีกว่า จอเกมมิ่งเริ่มจากที่ผมเห็นตั้งแต่แรกเลยจอโคตรบาง
ใช่ แค่นี้เองอ่ะคือแทบไม่มีเลยมั้ง
สีใช้สีแดงตัดดำแล้วมีคุณแม็กซี่สามารถทำอะไรได้อีกพับจอว่า
ดูแล้วว่าดุว่าสวย นี่สามารถที่จะ เลื่อนขึ้น
บางทีเรานั่งเล่นจอสบายๆใช่ไหมแล้วก็สามารถปรับองศาได้
แบบลงนอกจากนั้นนะฮะดึงขึ้นมาอย่างนี้
โอ้โหมัน
ปั๊บ
เราดึงขึ้นยังไงแค่นี้เหรอคุณแม็กซี่
ไม่ใช่ฮะ
ยังไง
นี่ไงฮะ
เฮ้ยทางนี้
อ๋อโอเคโอเคผิดโทษ
อย่างนี้เหรอ
นี่
อ๋อ มันปรับได้แบบตั้ง9:16 ซึ่ง
ตอนแรกเนี่ยผมก็สงสัยว่ามันจะปรับมาแนวนี้ทำไมวะหรือว่ารสนิยมส่วนตัวกูอยากเล่นเกมเฉียงๆ
คือไอ้อย่างเงี้ยมันเหมาะกับคนที่ทำงานกราฟิกทำงานออกแบบแบนเนอร์อะไรเงี้ยบางทีออกแบบแบนเนอร์ที่มันเป็นแนวตั้งดูพอร์ตข้างหลังหน่อยมีอะไรบ้างคุณแม็กซี่
อ๋อ พอร์ตข้างหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีพอร์ตทั้ง USB Type C นะฮะพอร์ต HDMI 2 พอร์ตเลย
มีพอร์ตเสียงด้วยใช่ไหม
มีพอร์ตเสียงด้วย
เอาพูดเสียงเล่นแล้วต่อหูฟังออกมาได้
หูฟังแล้วก็มีช่องเสียบสายที่มาจากตัว PC ตัวนี้ที่เสียบ
คือซื้อไปครบทุกพอร์ตแหละนี่คือการออกแบบครบใช้ง่ายแล้วก็สวยงามบางเบา
โอเค ใช่นี่เป็นตัวจบของเกมเมอร์เลยก็ว่าได้
ถูกต้องผมยังเห็นอีกว่ามันจะมีความสามารถคุณสมบัติเดี๋ยวย่อยๆอีกใช่ไหมคุณแม่
คุณสมบัติย่อยๆก็อยู่ในระดับที่ดีเลย HDR10 แสดงภาพได้สมจริง Dynamic Action Sync ก็อย่างเวลาแบบฉากแอคชั่นเร็วๆไวๆอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะตอบโต้ได้เร็วยิ่งขึ้นลดความช้าของการ Input แรงต่างนะฮะและอีกอย่างก็คือ
อะไรอีก
Black Stabilizer อันเนี้ยผมบอกเลยว่าผมมีปัญหาเวลาเล่นเกม Resident Evil มาก ที่มันก็เป็นมืดๆอยู่แล้ว
ซอมบี้แอบตามตอกยังไม่เห็นนี่
ซึ่งเนี่ยแหละฟังก์ชัน Black Stabilizer จะช่วยตรงนี้คือเวลาเราเข้าไปในที่มืดๆเนี่ยมันไม่ได้มืดไปเลยมันยังมีเป็นเงาให้เห็น
เป็นเงาให้เห็นที่แสงน้อยแล้วเห็นเป็นลางๆอะไรอย่างนี้นี่แหละคือคุณสมบัติของ LG GL850
ครับผมตัวนี้
Gaming ราคาของแม็กซี่
ราคาเนี่ยเดี๋ยวเราบอกกันตรงนี้เลยนะฮะไม่แพงอย่างที่คิด LG Ultra Gear ตัวนี้นะครับราคา 2,900 บาทครับผม
อ๋อ
เรารีวิวให้ดูแล้วคือทุกอย่างที่เป็นที่สุดของ
เออ
gaming monitor มีอยู่ในตัวนี้
เออ เล่นได้ทั้ง PC คอนโซลก็เล่นได้นะ ตัวนี้ซื้อยังไงคุณแม็กซี่
ตัวนี้เนี่ยก็ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้นะฮะ ใครอยากได้สินค้าไอทีหรืออยากได้ LG ตัวนี้นะฮะสามารถที่จะช็อปออนไลน์ได้เลยที่
อืม
www.bnn.in.th ถ้าเกิดสนใจ LG ตัวนี้ก็เข้าไปเลยพิมพ์ว่า LG Ultra Gear นะฮะแล้วก็จะขึ้นมาเลยว่าเป็นตัวนี้กดเข้าไป
เออ เออ แต่หลายคนเลยว่าเอ้ยพี่ของพวกนี้มันหมื่นนะซื้อออนไลน์มันจะแบบว่าจะได้ไหมกระซิบหน่อยไหมกระซิบหน่อยเราแอบมี
เข้าใจเข้าใจ ก็
pop-up store
อย่าไปบอกใครนะ
ซึ่งเป็นศูนย์บริการลูกค้า
ศูนย์บริการลูกค้า
ให้ลูกค้ามาส่งซ่อมลูกค้ามาจับสินค้านู่นนี่นั่น
ใช่ ศูนย์บริการของเรา
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ตึกคอมเซเว่นถนนสรรพวุธบางนา
เออ เออใช่
เข้ามาที่ออฟฟิศใหญ่เราได้เลยนะฮะ
เข้ามาจะเห็นสนามบอล
ที่ Pop-up Store เนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจสินค้าชิ้นไหนเนี่ยสามารถที่จะบอกได้ว่าแบบเอ้ยผมอยากดูสินค้าตัวนี้เราก็จะหยิบลงมาให้ดูว่าแบบโอเคคุณดูของก่อนอะไรเงี้ยถ้าสนใจก็หิ้วกลับบ้านไป
อืม ถูกต้อง แล้วบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าจะผิดมาตรการมีมาตรการป้องกันมีแอลกอฮอล์ล้างมือ
โอ้โห
มีตรวจเข้มเลย
ใช่เข้าได้ทีละไม่เกิน5คนเท่านั้นคือเราปฏิบัติเพื่อที่จะ
ใช่
safe ทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยปลอดภัยที่สุด
ถูกต้องถูกต้องอย่างที่พูดไป
หวังว่าถ้าใครที่ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเอาความรู้ไปเฉยเอาความรู้ไป
ใช่เอาไปเฉยถ้าใครอยากซื้อก็กดลิงก์ข้างล่าง
ก็ซื้อเลย
ใช่กดลิงก์ข้างล่างด้วยเราฝากลิงก์ไว้ใช่ฉะนั้นใครอยากซื้อจอนี้กดลิงก์ข้างล่างบอกเพื่อนบอกแม่บอกพี่น้องมากดลิงก์ข้างล่าง
เราวางลิงก์ไว้ให้แล้ว กดเลย ยกมือไหว้ขอบคุณไว้ก่อน
ถูกต้องขอบคุณครับคลิปนี้เราฝากช่องทางการติดต่อและต่อติดไว้ก่อน
ช่องทางติดต่อของเราทั้งหมดก็คือ Facebook Banana ของเรา YouTube Banana Channel Banana IG
อืม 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 อืม
Line @Banana
อืม
Instagram เราก็มีเหมือนกัน
คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วคุณแม็กซี่ผมจอห์นวาร์ค
ครับ ผมแม็กซี่ทีกูรูครับผม
ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีคร
กราบสวัสดีครัับ
บ